สวัสดี พบกันอีกแล้ว กับกรมคนบ้านเฮา พบกันช่วงบ่ายๆมื้อนี้สิพาอัปเดตเบิ่ง หลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นเฮ็ดงานกันเนาะมื้อนี้เฮ็ดงานกันอีกแล้วลงมือ เฮ็ดงานตั้งแบบ ตั้งแบบเทคานโอเททับหลัง เทคานทับหลัง เทคานทับหลังเพิ่นนี่กำลัง เชื่อมที่ยึดเชื่อมที่ยึดแบบอยู่ เบิ่งเพิ่นเชื่อมที่ยึดแบบ
เชื่อม
เชื่อม ที่ยึดแบบ หลวงตาของมาเทพื้นตรงนี้ เทพื้นตรงหนองซักเครื่อง ซักสบงจีวรเพิ่น ช่องไว้ช่องนี่คือ
นี่คือไม่ได้หาย
พี่น้อง
กราบเลยบอก กราบ เลยโอ้แม่มุดบอล
โอ้น่าได้กัดหนูหนูได้กล้อง
ได้กล้องลงเฮ้ย
หนูได้กล้องเขาอยู่หน่อย นู่นนู่น เล็กกงเล็กกง เพิ่นเอิ้นหยังดอกภาษาไทยภาษาลาว กันภาษาเนี่ยอยู่ได้กล้อง เลย เลยโค้งเลยโค้งนะเลยโค้งบ่เลยเลยจังได
เรื่องเชื่อมกี่มัวติงวงเดือนมัวทา เมื่อกี้ ไว้ต้องคิดดอกเหรอโอ้ย
เสียงตู้เชื่อม เสียงตู้เชื่อม thôi vì chót tôi nói ông phìn ôi chót tôi bông mà hồ mà này tiếp mà này tên
เทียบเทียบมาไหนซะนี่
tiếp mà này tao ông phìn
ไม่เว้ย เทียบตรงนี้เลยโหตรงน้อย
thôi vì hồ tôi nói hồ tôi bông
กันถึงสิบมากัดอันสิบ เดี๋ยวมากัดอันสิบ
กัดยมกราเตอดกัดเนาะ
เอ้ยยังมายังนี่เนาะ
ทุบทุบอยู่เปลี่ยม
ปาดปาดเนี่ยโม
เตียบหมดแล้วตอน
โอ้ไปจอดตัวน้อย
โอ้ยจอดตัวน้อยตึกโหดเจงตัวน้อย กูปวมโอเตียบหมดแล้วโหดหมดแตร
นะไปจอดนี่
กำลังเฮ็ดกำลังทำกำลังสร้างกันอยู่ ทางพี่หลวงพี่เพิ่นกำลังวัดแบบ วัดแบบสิตัดแบบ แบบตัดแบบที่ ที่เพิ่นสิเททับหลัง เททับหลังข้านทับหลังมันเอาข้านทับหลัง ทางนี้เพิ่นก็ตีแล้วแล้วทางพี่ ยังอีกบ่กี่ห้องยังอีกสามห้อง เพิ่นตีมาแล้วเจ็ดห้องล่ะ ตีมาเสร็จแล้วเจ็ดห้องเหลือ โอ้ตีมาหกห้องเหลือสี่ห้อง ที่เสร็จแล้วหกห้อง เหลือสี่ห้อง อ่าเฮ็ดงานตากแดดอีกแล้วตากแดดอีกแล้วหลวงตา ดำหมดเฮ็ดงานตากแดด ดำลงตาหมดเลย โอ้ตัดงาม่วงบ่น เพิ่นก็ตัดงาม่วงขึ้นงาม่วงตัดงาม่วงพอมันตี ตียอด ตียอดเจดีย์ ตียอดเจดีย์ล่มเพิ่นสิขึ้นตัดต้นม่วงบ่น ตัดงาตัดกิ่งมัน โอ้นึกว่าจะตัดทางนี่ เอาไปตัดยอดมัน หน่อยเดียว ตัดทางไหนมันเรียบร้อยไปเลยมาตัด ไปคนมาอยู่นี่ละนะเบิ่งเป็นเฮ็ดงานกัน งานกัน
บ้าบ้า เนี่ยนะคนปวดเราโตเขียวเลย
ใช่
ปวดตกเราแค่กระบอกเรามองบอก
เรือจะพูดแล้ว
บ้าลึกมาลาเต้บจะคมมือเล็กเลย เราเดินนี่ต้องมีค่ากันที่
โอ้โอ้ โอ้เหยียบก่อน อ่ะ เบิ่งเพิ่นทางคนเฮ็ดงาน สิพาเลาะเบิ่งแถวแถวนี้ก่อนจักหน่อยเนาะ เอาเลาะเบิ่งแถวห่มไม้ ทิวทัศน์ ทิวทัศน์ห่มไม้ ห่มไม้ดังยินเสียงนกฮ้องกะเว้า นกกะเว้านก นี่มาอาศัยอยู่ มันมีป่ามีดงเด้มีป่า อ่าปลูกต้นไม้ไว้มีป่ามีหยังก็เลยมันมาอาศัยอยู่ บ่ว่าแต่นกน้อยนกใหญ่ นกน้อยนกใหญ่ก็มาอาศัยอยู่มีป่ามีห่ม มีเงาได้พักได้อาศัย ทั้งคนทั้งสัตว์ คนก็ได้อาศัยเฮาองค์ห่มเงา ของป่าไม้นี่แหละ ปลูกไว้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง ได้ประโยชน์หลายอย่างไม้ปลูกไว้ ไม้พะยุงตัวนี้ก็โตเร็วอยู่ใหญ่เร็วอยู่ ปลูกได้ห้าปีเลย ห้าปีได้ซ้ำนี่ก็เอามันนานเนาะเนาะ ปลูกได้ห้าปีแล้วนะ ใหญ่เติบเลย นั่นทั้งผลก็ปลูกที่หลัง ปลูกที่หลังหมู่เลยมัน อยากหน่อยอยู่บ่ทันใหญ่บ่ทันขึ้น อ่าหาเลาะเบิ่งวิว ทิวทัศน์ มันห่มใหม่ห่ม ยังไปสละ นอกจากเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้ว เฮ็ดการเฮ็ดการทางพ้นก็ เพิ่นสู้เพิ่นสู้คักละพวกสร้างเพิ่น อ่าสร้างมีแต่สร้างหลวงพี่หลวงพ่อดอกเพิ่นพากันเฮ็ด พอเฮ็ดได้เพิ่นก็เฮ็ดไปสละ อ่า งามบ่งามก็ขอให้แต่มันแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างสร้างมาแต่ไสอาศัยว่าเอาพระในวัดในว่าเนี่ยเฮาเฮ็ด พอพอเฮ็ดได้ เฮ็ดได้ก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆก็ จักเฮ็ดอิหยัง หลวงพ่อหลวงพี่อยู่วัดอยู่ว่าก็ได้ มีงานหยังก็ซอยกันเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยไปคนซอยกันคนละไม้คนละมือ ออกแรงซอยกัน พามาเบิ่งป่าหม่งป่าไม้ ห่มไม้มีห่มเงาอยู่ พอได้พักได้อาศัยอยู่ห่มไม้ เวลาญาติโยมเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหยังก็ได้มาพักได้อาศัยอยู่นี่ละ ห่มไม้นี่ละ ปลูกไว้มีประโยชน์อยู่ มีประโยชน์อยู่ขันใหญ่ขึ้นหมดนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าเลยห่มนี่ เย็นปัญญาง ญาติโยมผูกงัวผูกควายอยู่ใกล้ๆนี่ ได้มาพักได้มาอาศัย ยามดำไห้ดำนา แดดร้อนๆก็ได้ขึ้นมานั่งพักในห่ม ว่าในงานหน้าก็บ่มีห่มไม้ห่มหยัง ได้มาอาศัยห่มเงาในวัดนี่ละ แดดร้อนๆก็พากันมาพักมาเศร้า พักมาเศร้า เป็นห่มนี่ก็เฮ็ด ท่านมีงบอีกอยู่นี่ ท่านมีงบสิต่อมาทางนี้อีก ต่อมานี่ต่อมาพี่อีก เพราะห่มใหญ่ๆอาศัยห่มเงา นั่งเล่นนั่งหัวกันญาติโยมเวลามาวัดมาว่า มาวัดมาว่าได้นั่งเล่นนั่งหัวกัน อยากได้มานี่อีกจักสองห้องไปพี่อีกสองห้อง เสาเราหกต้น ไปพุ่นสิไปอยู่ห้องหนึ่งเนาะ คันมีงบก็สิมาสองห้องคือกันละทั้งนี้ เฮ็ดมาเพียงนี่อีก ก็ว่าเพียงนี่อีกพอดี ในห่มใหญ่บัดนี้ห่มใหญ่ นั่งเล่นนั่งหัวกันสบายละบัดนี้เวลามีบุญมีงานมีการ ในวัดในว่าหรือ โยมบ้านอื่นบ้านใกล้เพิ่นย่างมาแวะมา เยี่ยม ถึงพระถึง หลวงพี่หลวงพ่อจากวัดอื่นเพิ่นมาก็ได้มาพักมาเศร้า มาพักมาเศร้าอาศัยห่มไม้ พักเศร้าในกุฏิก็ฮ้อนฮ้อนมันเอาฮ้อนเอา เราบ่มีลมเข้า ต้องอาศัยห่มไม้ อาศัยห่มไม้ มีลมมีหยังพัด ลวงมีลมลวงเนาะ ในกุฏิบ่มีลมเข้ามันเลยฮ้อนมันเอา บ่เป็นตาพักบ่เป็นตาอาศัย อาศัยได้ยามคืน ยามคืนฮ้อนอบเอาฮ้อนอบเอาอีหลียามคืนก็ได้ ออกมาข้างนอกให้แน่ขันเขาในห้องแล้วโอ้ยบ่ต้องเว้าดอก ฮ้อนแห้งฮ้อนคักอีหลีนั่นล่ะ บ่เป็นตาอยู่ เปิดพัดลมก็บ่ชนะมัน พัดลมก็เย็นได้ชั่ว คราว บ่ดนก็ฮ้อนอีกเพราะว่าความฮ้อนจาก อ่าจากใดจากนี่มันฮ้อน ลมมันพัดตีเขาคือเก่า อยู่ในห้องแล้วฮ้อนอบเอาบ่มีลมออก บ่มีลมออกลมเข้า
เราเคยเจอแล้วอ่ะ ไม่เนาะมองรับรับ
ดูดูเลย ดูทางมันล็อกจำเราไปดิ้น
นี่อันนู้นที่รักเนี่ย
ไอ้ก็เดี๋ยวก็ก็เด็กโตโตเราก็เด็กเสียสมุนตรงนั้นเฮ้ยก็เด็กเตือจุยเต้นั่นน่ะปูนน่ะต้องบดเด้อต้องบดมันแต่นี่เสียแต่ที่บดไว้ใส่อารักนี่เลย บดไอ้น้องก็อยู่ต่ออยู่นั่น
ไอ้อันนู้นก็ต่ออยู่ตรง
เออมันต่อ
โซน
ก็น่าจะบัดเตก็ติได้จะชรกจ้ะเจีย
เด็กจุดเด็กเสียเตออันนั้นก็อายุต้องบดอยู่ก็ยืน โอ้ยปูนนอกเด็กอยู่ก็ไปนอกเลยบดเฮ้ยบดเตือนนอกไอ้ เฮ้ย ขอให้เป็นน้อยมัน เวลาเราพรึก
เลยครับ
เราพรึก
บ้าน
ទាំងអស់គ្នា
ออกเนี่ย
ការในหน้าสมัยนั้นนะ
ทุ่ม บารถเนาะ นี่เราโจรมั่วโจรสิบล้อโจรมั่ว
ว่าสิบล้อชมทุกบ่
บ้าน
ไอ้ทายไปไปฉลองหมกคลอหน้าไปโตตนาโมตนาผมเคยจะเออสิบล้อหักตนานะคุณไอ้ทายไปไป เอาเกรงเกรงครับ
ขอจบคลิป ไว้กับสวนดอกไม้เนี่ยเนาะสวนดอกไม้จบคลิป ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สบายดีอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน อย่าลืมติดตามช่อง กรมคนบ้านเฮาแน่เด้อ ให้กำลังใจ ช่องกรมบ้านเฮาแน่ ติดตาม ทั้งในประเทศและนอกประเทศทั้งหลายก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณให้อยู่ดีมีแห้ง ทุกผู้ทุกคน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน โรคภัยไข้เจ็บก็จะได้มีมาเบียดเบียน ให้แคล้วคลาด จากสิ่งพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงทุกผู้ทุกคน ให้เจริญในหน้าที่การงานรุ่งเรือง รุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อสบายดีสบายดี